นี่ห้าแสนเมตร
ไปละ
เรียนได้เลย
บังกระจิ๋วมันบังไม่ได้อีก
ครับความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ได้มีกลุ่มที่ด่านตรวจยานพาหนะของบชปสห้าแสนเม็ดนะครับที่ด่านสลบปาก แล้วก็มีการจับกุมในพื้นที่กทม สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เมตรในส่วนนี้เนี่ยผู้ต้องหาต้อง ส่งศาลไปแล้วนะครับก็เหลือประมาณห้าแสนเม็ดแต่ผู้ต้องหาห้าคนนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุภกิจครับขึ้นกำกับดูแล ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
ส่วน ห้าแสนเม็ดนะครับก็ได้มา ในส่วนห้าแสนเม็ดนะครับเราก็ได้มาจากพนักงาน เราที่เกี่ยวพันใน การดำเนินการนะครับ บกสกัดกั้นครับ แล้วในช่วงนี้ก็ จะต้องกำชับนะครับรองนายกกำชับว่าเราสามารถ ในแก๊งพวกนี้ได้เร็วมากนะครับเนื่องจากว่า เป็นช่วงที่เวลาที่เป็นรอยต่อนะครับทำให้แก๊งคนร้ายเนี่ยดำเนินการนะครับในส่วนห้าแสนเม็ดนี้นะครับเราจับได้เนี่ยนะครับเราก็ได้จับไว้ที่สลบหมายนะครับ คือในชุดนี้มีทั้งรถ เท้าหน้ามีทั้งรถทุกคัน รถของนะครับ โดย ทางฝ่ายผู้หญิงนะครับกนกวรรณนะครับเป็นตัวการที่ดำเนินการนะครับส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทางผู้การสกัดกั้นนะครับ แม่รินครับ แม่ริน เป็นพี่น้องครับแต่น้องชายอยู่ที่ยี่สิบปี นี่ครับมีน้องชาย
One moment ญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่เหลือมาป่ะ
ญาติเลย
วันนั้นแกไปประชุมทีนี่ญาติผู้ใหญ่
ใช้กลุ่มผู้ลำเลียงช่วงกลางจาก จังหวัดทางภาคเหนือเชียงใหม่และเชียงรายเนี่ยเข้ามาส่งยังปริมณฑลยังยังเป็นลักษณะเดิมคือ คนไทยเนี่ยเชื้อสายม้งเนี่ยก็ยังถูกใช้เป็นพาหะหรือใช้เป็นเครื่องมือในการลำเลียงมาซึ่งจุดเด่นของ คนไทยเชื้อสายม้งก็คือมีความ ซื่อสัตย์รักพวกพ้องไม่ซัดทอดเมื่อมีการจับกุม จึงเป็นจุดเด่น ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการ ลำเลียง เพราะว่าเฉพาะบชปสเนี่ย ปีที่แล้วกับปีนี้จับ พี่น้องคนไทยเชื้อสายม้งเนี่ยเข้ามาแล้วประมาณสามร้อยสามร้อยล้วนๆนะครับเฉพาะปีแรกจับประมาณสามร้อยเป็นเป็นคนไทยเชื้อสายม้งล้วนซึ่งในส่วนนี้ก็ ตัว พี่ชายก็ถูกจับครอบครัวน้องน้องชายคนครับก็คือติด พากันมาติดคุกกันทั้งครอบครัวตอนนี้เหลือแม่อยู่คนหนึ่งแม่คนหนึ่งซึ่งซึ่งทางทางเราเนี่ยก็พยายามได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ตักเตือนว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของ กลุ่มขบวนการค้ายารายใหญ่พวกนี้ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ โดยโดยกนกวรรณเนี่ย จะเป็นคนรับงานมาหนึ่งล้านบาทค่าขนนะครับรับงานในระหว่างลำเลียงมาจะมีการ conference ระหว่างรถรถนำรถคุ้มกันแล้วก็รถของเพราะฉะนั้นพอรถคันนี้เข้าด่านปั๊บเนี่ย รถที่เหลือซากก็มีการยูเทิร์นหลบ หลบ คันสุดท้ายเป็นรถของหลบเข้าไปซ่อนในเมืองใหญ่ซึ่งในส่วนนี้เราตามสแกะรอยมาอยู่แล้วก็สามารถจับกุมได้จากการตรวจค้นพบของกลางเป็นคนบ้านเดียวกันเป็นชนเผ่าเดียวกันแล้วก็โทรศัพท์เชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นเราเรามั่นใจว่าในการจับกุมครั้งนี้พยานหลักฐานชัดเจนทุกคนแล้วก็ผู้หาก็รับสารภาพพร้อมอยู่
มีทีวีทีไรจะเหลือมายืนทุกที ผมเนี่ยมีตำแหน่ง เป็นผอ.สปส ควบคุมการปราบปราม ยาเสพติด ของประเทศไทย รัฐบาลตั้งไว้ ตั้งแต่เริ่มแรก ก็ทำงานกับน้องๆเข้ามา ตอนหลังก็วิเคราะห์ ว่ามันจะมาทางลาวทางภาคอีสานก็เป็นจริง ผมพูดหลายครั้ง ว่าปากใต้ไม่มียาเสพติด มันไปจากเหนือ ไปจากอีสานน่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเมตร ไอ้สามกิโล ไปใต้ ห้าแสนเมตรนี่ ก็นครสวรรค์และภาคกลาง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่า ยาเสพติดผลิตภาคใต้ ไม่มี นี่ขนาด สุเทพยุ่งยุ่งนะ ถ้าสุเทพไม่ยุ่ง ตำรวจเวลา มีเวลาทำงานจะจับได้เยอะกว่านี้ ฝากไปยังกำนันสุเทพ ที่ท้าผมชกไว้ ผมยอมแพ้โดยไม่ต้องชก แต่ผมขออย่างเดียว ให้เพื่อนเทพ เลิกชุมนุม ตำรวจจะได้กวาดล้างอาชญากรรม ปราบปรามยาเสพติด สุเทพก็ได้ไปพักผ่อน เพราะเหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว ทำไม่สำเร็จหรอกเพื่อนเอ้ย ท้าต่อยก็ชนะแล้ว โดยไม่มีใครต่อสู้ ถ้าจะให้ผมไปต่อยกับสาธิต ผมก็เกรงว่าโลกจะประณาม เพราะสาธิตมันสูงแค่ข้อศอกผม ก็เลยไม่รับท้ายอมแพ้ ขอบคุณครับ ผู้สื่อข่าวที่รัก